เรียกได้ว่าทุกปีจะต้องมีคู่จิ้นใหม่ๆเกิดขึ้น จากเคมีที่เข้ากันของพระนางในละคร ที่แฟนๆดูแล้วฟิน จนอดที่จะจับจิ้นไม่ได้ อย่างในปี 2563 ต้องบอกเลยว่ามีละครหลายต่อหลายเรื่องที่ทำให้หลายคู่กลายเป็นคู่จิ้น และพากันดังเปรี้ยงไม่หยุด ถึงแม้ละครจะจบไปแล้วก็ตาม แล้ววันนี้ทาง NEWSPLUS เลยขอนำคู่เด็ดๆของปีที่ผ่านมารวบรวมมาฝากแฟนๆกันเพียบ จะมีคู่ในใจใครกันบ้าง ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ มากันที่คู่แรก ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ปังสุดๆ ตั้งแต่ช่วงที่ละครกำลังออนแอร์ จนตอนนี้ละครจบไปสักพักแล้ว แต่งานคู่ อีเวนต์ MV ยังติดต่อมาไม่หยุด ถือเป็นคู่แจ้งเกิดโดยมือปั้นอย่างผู้จัดหนิงปณิตาสำหรับคู่ของหนุ่มเข้มหัสวีร์และสาวมุกดานรินทร์รักษ์จากละครฮอตโซ่เวรี โดยเคมีหวานๆกับบทพ่อจ๋าแม่จ๋าในละคร มาจนถึงความเลียวนอกจอ ส่งผลให้แฟนๆลุ้นกันตัวโก่ง ให้คู่นี้เปลี่ยนจากคู่จิ้นเป็นคู่จริงสักที และก็แววมาว่าทางช่องจะมีละครเรื่องใหม่ให้ทั้งคู่อีกด้วย ยังไงแฟนๆเข้มมุกก็อย่าลืมติดตามผลงานต่อๆไปของทั้งคู่ด้วยนะจ๊ะ ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่แกะกล่องของทางช่อง 7 อีกหนึ่งคู่สำหรับคู่ของหนุ่มโดนัทภัทรพล และสาวพระพายรมิดา จากละครเรื่องฟ้ามีตะวัน และถึงแม้ว่าจะเป็นพระนางน้องใหม่กันทั้งคู่ แต่ฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดา พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนแฟนๆที่ได้ดูต้องเอ่ยปากชมว่าเอาอยู่ และงานนี้นอกจากแฟนๆจะฟินจะจิ้นกันทั่วหน้าในจอแล้ว ชีวิตจริงคู่นี้เขาก็ขยันหวานกันจนแฟนๆจิ้นออกนอกจอกันเลยละค่ะ งานนี้ถึงละครจะจบไปแล้ว แต่แฟนๆก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป และอย่าลืมติดตามผลงานใหม่ๆ ของคลื่นลูกใหม่คู่นี้กันด้วยนะคะ ไม่พูดถึงคู่นี้ก็คงจะไม่ได้สำหรับคู่จิ้นต่างวัย อย่างหนุ่มต่อธนภพและคุณแม่ยังสวยแอปทักษอร จากละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ซึ่งเป็นการหวนกลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบหลายปีของสาวแอป งานนี้เคมีของทั้งคู่ก็ฟุ้งกระจายตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์ จนแฟนๆยกให้เป็นคู่จิ้นต่างวัยแถมในละครยังมีเลิฟซีนที่สาวแอปจูบจริงครั้งแรกในชีวิต จนแฟนๆฟินจิกหมอนแตกไปตามๆกันเลยละค่ะ มาต่อกันที่ละครแห่งปีที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ที่ครั้งนี้หนุ่มหมากปริญและสาวมิวนิษฐาโคจรกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ในบทของพี่เทียนและน้องเมย ซึ่งเรื่องนี้เนื้อเรื่องก็น่ารักชวนฟิน แถมเคมีของคู่นี้ก็เข้ากันเข้ากันกันแบบสุดๆ จนเกิดกระแสคู่จิ้นในข้ามคืน แม้ละครเรื่องนี้จะจบไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีแฟนๆ รอให้คู่นี้กลับมาเจอกันอีกสักเรื่อง แต่จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนั้น ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ ปิดท้ายด้วยคู่ของหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์และสาวเบลล่ารานี ที่ก่อนหน้านี้โด่งดังจากเรื่องบุพเพสันนิวาสจนมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่ว่าจะควงคู่กันไปออกงานที่ไหน ก็ทำเอาห้างเกือบแตกทุกที่ ล่าสุดโคจรมาเจอกันอีกครั้งในเรื่องร้อยเล่ห์มารยา ซึ่งครั้งนี้แฟนๆก็ยังคงจิ้นและฟินไปกับคู่นี้เหมือนเดิม และไม่ว่าทั้งคู่จะรับบทอะไรก็ตีบทแตกและพาละครฮอตติดลมบนทุกเรื่อง แถมหลังจากนี้คู่นี้ยังมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกเพียบ ทั้งบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นภาพยนตร์ และบุพเพสันนิวาสภาค 2 อีกด้วยค่ะ